ตอนนี้เป็นศาลชั้นอุทธรณ์เมตตากลับคำพิพากษาให้นายเสี่ยโป้เนี่ยอภิรักษ์ชัดอานนท์ต้องใช้หนี้รวมดอกเบี้ยทั้งหมด 73 ล้าน 4 หมื่นกว่าบาท กรรมคือผลของการกระทำที่ผ่านมามันเป็นวิบากกรรมของการอาจจะไปทำเขาไว้ก็ได้ก็ยอมรับการอโหสิให้เขาแต่ว่าเงินน่ะต้องเอาคืน ตอนนี้สดชื่นเพราะว่าเราจะได้73 ล้านไง
อ่า
ใช่ไหม
งั้น
เนี่ยแหละค่ะพูด
งั้นขออัปเดตนิดนึงพี่ขออัปเดตอันนี้นิดนึง
งั้นพูดถึงประเด็นนี้เลย
อันนี้จะเข้าเองเลยเฉยเลยได้ไหม
ก็ได้เพราะว่า ได้
ได้เลยได้เลย
ว่าสรุปเป็นยังไงบ้างพี่สรุปว่ามัน
ได้เลย
มันเป็นคดีเมื่อ
อัปเดตยังไงบ้างตอนนี้
ปี 62 ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องบอกว่าเป็นเงินการพนันใช่ไหมคะ การก็เฮิร์ตมากโอ้โหแบบนี่มันคือเหมือนคนชีวิตคนทั้งคนเลยนะแล้วก็แบบ ลูกแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยว่าตอนนั้นน่ะการถึงขั้นแบบว่าจะเอาลูก3คนน่ะมาคืนเสกแล้วกันก็จะไป ตามทางของการน่ะคนเดียวอ่ะ แต่พอมาดูละ ไม่ได้ <laughs> เอากลับดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็เลยไม่ได้ทำก็เลยต่อสู้อยู่ดีก็ฮึดขึ้นมาสู้ใหม่
ตอนนี้คำตัดสินเป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนี้เป็นศาลชั้นอุทธรณ์เมตตาขอบพระคุณมากนะคะศาลชั้นอุทธรณ์เมตตา กลับคำพิพากษา เป็นให้ นายเสี่ยโป้เนี่ยอภิรักษ์ชัดอานนท์ต้องใช้หนี้รวมดอกเบี้ยทั้งหมด 73 ล้าน 4 หมื่นกว่าบาทนะคะ
อันนี้เป็นยอดสุทธิเลยใช่ไหมพี่ที่ว่าต้องจ่ายให้เราเลย
ค่ะยอดสุทธิ ตามที่โพสต์อะค่ะ73 ล้าน 4 หมื่นเท่าไหร่ไม่รู้
ออกมาเมื่อวันไหนคะพี่กาง
17
7ที่ผ่านมา
แต่ว่าการไม่สบายอยู่โรงพยาบาลการไม่รู้เพิ่งรู้
17 เดือน
<laughs> เพราะว่าไม่ได้ไปดูในไลน์คือปิดโทรศัพท์หมดทุกเครื่องไม่รู้อะไรเลยทนายส่งหรือใครติดต่อไม่รู้
ความรู้สึกแรกเลยที่กลับมาบ้านแล้วรู้อะ
ได้รู้ข่าว
พอได้รับข่าวได้รับรู้ข่าวเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
การก็รู้สึกว่าการที่เรา ศรัทธาหรือในความดีอ่ะ ก็คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าอย่าล้มเลิกในการเป็นคนดีอย่าเป็นคนที่ไม่ดีอย่าเป็นคนชั่วเลยเพราะว่ากรรมคือผลของการกระทำที่ผ่านมามันเป็นวิบากกรรมของการอาจจะไปทำเขาไว้ก็ได้ก็ยอมรับ ก็อโหสิขออโหสิเขาก็การอโหสิให้เขาแต่ว่าเงินน่ะต้องเอาคืน
ต้องเอาคืน แล้วเราได้พูดคุยรายละเอียดไหมว่าจะคืนยังไงจะต้อง
ได้ทวงหรือยัง
อ๋อไม่ค่ะไม่ต้องตอนนี้พิพากษาแล้วก็อยู่ในขั้นตอนตอนนี้คือ
แบบว่า
ยื่นบังคับคดีแล้วเดี๋ยวเขาจะ ส่งเรื่องไปที่ปปง.ที่อายัดทรัพย์ส่วนใหญ่ของ นายเสี่ยโป้โป้อานนท์เนี่ยไว้กี่ร้อยล้านนะ300กว่าปะ
อืมร้อยล้านครับ
ก็จะเฉลี่ยออกมา70กว่าให้การ
แบ่งให้เรา
อย่างเงี้ยก็ง่ายกว่าตอนที่มันไม่อยู่ข้างใน
โดยจะเป็น
ตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของที่จะจัดการให้เราใช่ไหม
เจ้าที่บังคับคดีจัดการให้
ใช่ใช่ ใช่ ก็เป็นเรื่องของทางนั้นเขาก็จะดำเนินการไปก็คงไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวการก็รวยละ
ส่วนตัวเรา ครับส่วนตัวเราก็ไม่ได้มีคุยส่วนตัวกับทางนู้นแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุยอะไรอ่ะมันอยู่ในคุก
อืม
จะไปคุยเขาไม่ให้เยี่ยมไม่ให้อะไรอยู่แล้ว
โล่งเลยเนาะพี่ การเนาะ
การรู้สึกว่าโอ้โห ท่านคืนทุกอย่างให้การสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ การศรัทธาจริงๆนะแล้วการก็ศรัทธาในความดีความรักความบริสุทธิ์
ค่ะ
ความแล้วไม่เคยหวังผลอะไรกับท่านเลยท่านให้การเอง เป็นไปได้ยังไงศาลกลับคำพิพากษาเป็นไปได้ยากมากนะ
อืม
ขับคำพิพากษาเนี่ยไม่เคยมีแบบร้อยละเท่าไหร่อ่ะ แล้วคิดดูนะการที่เขาจะยื่นฎีกาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการยื่นฎีกาเนี่ยจะอนุญาตไม่อนุญาตหนึ่งและการยื่นฎีกาในคดีของการเนี่ยสมมติว่า73ล้านกว่าใช่ป่ะต้องวางเงิน73ล้านบวกค่าเสียหายต่างๆขึ้นไปอ่ะ วางค่าธรรมเนียมอ่ะ
73ล้านคือ
ค่าธรรมเนียมศาล
อืม
73ล้านคือยอดเต็มที่เขาโกงเราใช่ไหมพี่การ
รวมดอกเบี้ย
อ่า
นี่รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จแล้ว
รวมดอกเบี้ย10กว่าล้าน
พี่การกังวลว่าเขาจะ ขอขึ้นฎีกาเรื่องนี้ไปไหมครับ
อ๋อ ตัวเขายังเอาไม่รอดเลยเขาจะไปยื่นฎีกาศาลฎีกาไม่รับยื่นฎีกาง่ายๆนะคะ
อืม
แล้วศาลอุทธรณ์ตัดสินขนาดนั้นกลับคำตัดสินมีการ เลื่อนตัดสินเนี่ย3รอบนะ
ครับ
อืม
กันก็เอ๊ะทำไมเลื่อนอีกละ กันก็ถามทำไมเลื่อนอีกละอะไรอีกเนี่ยเป็นอะไรอีกทนายอะไรอีกก็ถาม เอาเลื่อนเป็นวันที่เท่านั้นเท่านี้ครับ เนี่ยรอบที่4ตัดสิน17 พฤศจิกา
อืม
9โมงกว่าแต่การไม่รู้เรื่องลืม
แต่พี่การก็ไม่ได้มีลูกหนี้คนเดียว ใช่ปะ
ใช่ไอ้พวกโกงอ่ะยังเหลืออีก 2 โจทย์ยังมี
อยากบอกอะไรถึงที่แบบ เราสามารถแบบจัดการเรื่องนี้ได้แล้วแบบ
ใช่ โจทย์อื่นๆจะดำเนินการไง
โจทย์อื่นๆทำให้เห็นเป็นบทเรียน
ยังไง
ต่อ
ยังไง
ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นกฎหมายหมดแล้วค่ะ
ต่อ
อืม
อยู่ในชั้นศาลอยู่ในชั้นสน.กองปราบอะไรมีหลากหลายมากเพราะว่าวิบากกรรมการมันหนัก แต่คือว่าการเชื่อคนง่ายแหละ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เชื่อคนง่ายหรอกเขามาอย่างนั้นใครก็เชื่อ
อืม
เพราะว่าเขามาเหมือนแบบดีมากอะไรเงี้ย
ทำให้เราระมัดระวังตัวขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเลยไหมพี่ตอนนี้
โอ้ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ละไม่ให้ใครละ
ตอนนี้ใครมาชวนลงทุนทำอะไรจะไอ้นี่อีก
ไม่ทำอ่ะ
ไม่เอาแล้วเข็ดเลย
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเอาเงิน73ล้านนี่แหละ <laughs> แล้วก็ทำงานดนตรีบันเทิงของการไปเรื่อยๆ
วางแผนไว้ยังไงบ้างพี่หลังจากนี้แบบ
วางแผนอะไรคะ
วางแผนงานไว้ยังไงบ้างวางรูปแบบตัวเองไว้ยังไงบ้างพี่หมายถึงว่า
อ๋อตอนนี้ก็ทำงานนี่ไงคะ
จะลุยยังไงต่ออืม
ทำงานของครอบครัวบันเทิง
อืม
ทั้งของพ่อทั้งของลูก
อืม
อะไรเงี้ยก็ต้องดูแล
เพราะในส่วนของ